โอเค มาแกะกันเลยครับ ก็อันนี้ครับคือของของ BZ นะครับ BZ ก็จะเป็นร้านขายด้วงที่แบบ มีคุณภาพอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย อันนี้ไม่รู้นะครับว่าใส่อะไรมาบ้าง มันนิ่มๆด้วยนะครับ ก็เปิดมาครับ เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับ คือเขาให้ กระดาษปริ้นมาด้วยครับ โคตรดีอ่ะ นี่คือความประทับใจนะ ก็สมแล้วแหละที่เป็นร้านด้วงคุณภาพแถมของแพง โอเคครับ ก็รอดพอดีครับ นี่ครับเห็นไหมก็เป็นอู้ตัวอย่างใหญ่เลยว่ะ เชี่ยเชี่ยจริงจังปะเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะใหญ่ขนาดนี้ แล้วตัวผู้นี่คือเล็กไปเลย Dorcas Titanus Nobuyuki Area Collect South Thailand แล้ว 40 มิลลิเมตร F1 โอ้ของดีเลย เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมในนี่มันคืออะไรอ่ะเนี่ยทำไมมันหนักๆแบบเนี้ย เอออ๋อโอ้ เฮ้ยเขาใส่เจลมาด้วย เฮ้ย ว้า แล้วคือผมสั่งจากกรุงเทพใช่ปะ2 วันถึงเว้ย แล้วผมสั่งจากสุราษฎร์เคอรี่เหมือนกัน3 วัน แล้วด้วงก็หลุดสุราษฎร์นะจากสุราษฎร์นะ แต่อันนี้คือแบบโอ้ยประทับใจมากเลยเว้ย อันนี้ครับ ก็นานๆทีครับผมจะสั่งของ BZ นะ เพราะว่าของเขาค่อนข้างแพงครับ แล้วก็ผมไม่ถึง แต่ว่าเรื่องคุณภาพก็ดีเลยครับ เขาก็มีวิธีเลี้ยงบอกตั้งแต่ไข่เลยนะครับ การเก็บไข่ L1 L2 L3 แล้วก็ pupa นะครับ หรือระยะดักแด้นะครับ โอ้ยโคตรดีเว้ย ฟิลเตอร์กันแมลง blah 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 โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวเมียเลย โอ้ย แกะยากครับ โอเคครับ กลับมาแล้วครับ โอ้ยเบิ่มเทิมเลยอะ ดูดิ โอ้ยอย่างใหญ่อะ เห็นมากครับ นี่ก็สมบูรณ์มากครับ แถมเป็นตัวพ่ออีก ก็คุ้มกับราคา 470 ครับ ก็ยังไงก็ไปอุดหนุนเขาได้นะครับ ก็ <coughs> ช่วงนี้เป็นไข้ครับ ไปตากฝนมา โอเคครับ ก็ไปแล้วเด้อ บาย